The Sneak แอบย่องส่องอสังหาวันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนมาดูจุดเด่นของโครงการเศรษฐสิริ พหล-วัชรพลจากแสนสิรินะครับ
ครับ
โครงการนี้เนี่ยเขาตั้งอยู่ช่วงปลายสุดของถนนเทพรักษ์ในปัจจุบันนะครับ
อ่า
ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับถนนสุขาภิบาล ห้า แล้วก็ ห้า แยกวัชรพลครับ
อืม
โดยถนนเทพรักษ์นี้นะครับสามารถที่จะเชื่อมโยงไปถึงถนนพหลโยธินบริเวณสะพานใหม่ได้ครับ ที่ปัจจุบันนะครับจะมีรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนืออยู่ด้วย และถือว่าอยู่ไม่ไกลจากสนามบินดอนเมืองด้วยนะครับนอกจากนี้ครับยังอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนฉลองรัชนะครับ โดยจะมีระยะทางจากโครงการไปขึ้นทางด่วนเนี่ยประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรครับ ตัวโครงการมีลักษณะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นทั้งหมดนะครับ ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดเกือบเกือบเก้าสิบหก ไร่ครับ จำนวนยูนิตพักอาศัย สองร้อยหกสิบห้า ยูนิตนะครับ และภายในโครงการเองก็จะมีการใส่ระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆ มาให้ด้วยครับสำหรับบ้านพักอาศัยของที่นี่จะมีให้เลือกทั้งหมด เจ็ด แบบด้วยกันนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่บ้านขนาด สี่ ห้องนอน พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบหก ตารางเมตร ไปจนถึง ห้า ห้องนอน พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตรครับ ปัจจุบันเนี่ยจะเริ่มขายตั้งแต่บ้านขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตารางเมตร เป็นต้นไปนะครับ โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบสามจุดห้า ล้านบาทครับ
ซึ่งจุดเด่นของโครงการนี้นะครับมีทั้งให้สวนหย่อมขนาดใหญ่มา สอง จุด และอาคารคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาในสไตล์ตะวันออกครับ มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ให้มาแน่นหนาทั้งภายในตัวบ้านและพื้นที่ส่วนกลางครับ มีบ้านแบบใหม่นะครับที่มีฝ้าเพดานสูงแบบ double volume และอยู่ในเฟสที่ได้ความเป็นส่วนตัวด้วย เพราะในแต่ละซอยมีเพื่อนบ้านแค่ สองถึงสี่ หลังเท่านั้นครับ ของจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามพวกเราไป sneak กันเลยครับ
โครงการนี้นะครับเขาจะใช้ความเป็นตะวันออกเข้ามาเป็นคอนเซปต์หลักในการออกแบบพื้นที่ต่างๆในโครงการนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าด้านหน้าเลย ตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีการใช้เทคนิคการขัดไม้เข้ามาตกแต่งซุ้มประตูทางเข้านะ เพื่อที่จะสื่อถึงความละเอียดความประณีตของชาวตะวันออกนะครับ แล้วก็จะมีการใช้ผืนน้ำเรียบๆนิ่งๆ แล้วก็ผืนผนังที่เป็นหินขนาดใหญ่เนี่ยนะครับเพื่อเข้ามาเสริมความโอ่อ่าแล้วก็ทำให้ดูโมเดิร์นมากขึ้นด้วยแล้วพอเข้ามาภายในโครงการเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่สื่อถึงความเป็นตะวันออกได้ชัดเจนเลยก็คือพื้นที่ส่วนกลางครับที่จะมีทั้งอาคารคลับเฮาส์แล้วก็พื้นที่สวนหย่อมนะครับอย่างอาคารคลับเฮาส์ที่เราเห็นเป็นรูปร่างหน้าตาแบบโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะครับเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากการพับกระดาษเอฟเฟกต์ที่ได้เนี่ยเราจะเห็นเป็นผืนหลังคาแล้วก็ผนังที่ดูเชื่อมโยงกันเหมือนการพับกระดาษนะครับแล้วก็มีการยื่นชายคาออกมาเยอะๆเพื่อให้เกิดร่มเงาให้กับพื้นที่ใช้สอยต่างๆที่อยู่ด้านในด้วยครับหรือแม้แต่พื้นที่สวนหย่อมเองนะครับเขาก็จะมีการจัด landscape ลวดลายของพื้นต่างๆเนี่ยให้จำลองเหมือนเป็นแม่น้ำนะแล้วก็มี sculpture ของปลาเนี่ยมาตกแต่งอยู่ด้วยนะครับส่วนบรรยากาศของสวนเนี่ยนะครับก็จะดูสงบร่มรื่นในสไตล์เซนครับนอกจากนี้ยังมีสนามเด็กเล่นนะที่เขาจะมีการจำลองพื้นที่กิจกรรมให้เด็กๆเนี่ยเป็นเหมือนนินจานะมากระโดดได้แล้วก็มาปีนป่ายอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับซึ่งพื้นที่สวนเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมีการกระจายกันอยู่สองจุด จุดแรกเนี่ยคือที่ผมอยู่นี้จะเป็นส่วนที่อยู่ใกล้กับอาคารคลับเฮาส์นะครับ กับอีกจุดหนึ่งจะอยู่ถัดเข้าไปด้านในหน่อย สวนจุดนั้นเนี่ยนะครับจะไม่มีอาคารคลับเฮาส์แล้ว แต่ว่าก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ ที่เขาก็จะมีสนามเด็กเล่นมีเครื่องเล่นต่างๆ ตั้งไว้ให้ด้วย แล้วก็มีพื้นที่นั่งเล่นเดินเล่นต่างๆ ให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจได้อีกจุดหนึ่งครับ
ในส่วนของอาคารคลับเฮาส์นะครับเราสามารถเข้ามาได้หลายจุดด้วยกันนะครับแต่ว่าจุดที่ผมพาคุณผู้ชมเดินมาตรงนี้นะฮะเขาจะรองรับการพาผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่ใช้รถเข็นวีลแชร์มาได้ด้วย หรือสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กที่มีรถเข็นเด็กนะฮะก็มาใช้ทางตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วระหว่างที่เราเดินขึ้นมานะครับเราจะเจอกับจุดที่สามารถปรับอารมณ์ได้ก็คือบ่อปลาคาร์ฟขนาดใหญ่นะฮะที่ขนานไปกับตัวข้างๆอาคารคลับเฮาส์นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีน้องปลาคาร์ฟเพียบเลยนะครับก็สามารถแวะมายืนชมปลาคาร์ฟตรงนี้ได้นะครับส่วนตรงฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้องทำงานของทางนิติบุคคลครับแล้วก็พื้นที่ตรงกลางเป็นพื้นที่ semi outdoor ที่อยู่ภายใต้ชายคานะครับแล้วก็เป็นเหมือนลักษณะช่องลมด้วยนะฮะซึ่งเราเดินมาที่ฝั่งด้านหน้าของอาคารเนี่ยเราจะเจอกับห้องห้องหนึ่งก็คือห้องนี้คุณผู้ชม ห้องนี้นะฮะก็เปรียบเสมือนกับล็อบบี้ของลูกบ้านนะครับลูกบ้านเนี่ยสามารถมานั่งเล่นพักผ่อนได้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศมาใช้งานห้องนี้หรือในกรณีที่เรามีแขกนะครับสามารถใช้งานห้องเนี่ยเป็นห้องรับรองแขกก็ได้นะครับและห้องนี้ยังออกแบบให้เป็นห้องฝ้าเพดานสูงด้วยนะครับผนังรอบด้านสามฝั่งเป็นกระจกทั้งหมดเลยแล้วก็ที่ด้านบนนะครับถ้าเราเงยขึ้นไปดูจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันตรงตำแหน่งนั้นนะก็คือห้อง co-working space ครับและจากมุมมองตรงนี้นะครับถ้าเรามองออกไปด้านนอกนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์พื้นที่ส่วนกลางอย่างสระว่ายน้ำคุณผู้ชมสระว่ายน้ำของที่นี่ถือว่าค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับโดยเขาจะมีการแบ่งฟังก์ชันออกเป็นสามโซนนิ่งใหญ่ๆด้วยกันนะครับอย่างที่ปลายสระฝั่งนู้นนะครับจะเป็นโซนของสระจากุชี่นะครับซึ่งลูกบ้านเนี่ยก็สามารถมานั่งนวดตัวนวดหลังพร้อมๆกันได้นะครับส่วนอีกปลายสระฝั่งหนึ่งนะฮะจะเป็นโซนของสระว่ายน้ำเด็กนะครับซึ่งก็จะมีความตื้นหน่อยประมาณสัก สี่สิบห้า เซนคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองก็สามารถมานั่งเฝ้าระหว่างที่ลูกๆเนี่ยมาว่ายน้ำที่โซนสระเด็กได้ส่วนตรงกลางฮะตรงกลางคือ lap pool นะฮะสระว่ายน้ำที่สามารถมาออกกำลังกายจริงจังได้ลักษณะรูปทรงของ lap pool นะฮะเขาจะมีความเป็น free form หรือว่ารูปทรงอิสระนิดนึงนะครับและก็ส่วนที่ยาวที่สุดนะครับยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรนะครับซึ่งสระ lap pool นะครับก็เอาไว้สำหรับเน้นการออกกำลังกายจริงจังนี่แหละฮะแต่ว่าจะมีพื้นที่ส่วนหนึ่งของสระตรงโซน lap pool นะครับเขาจะมีการใส่ตัวมือจับสแตนเลสไว้ให้ด้วยซึ่งตรงโซนนั้นนะฮะเขาจะแบ่งออกเป็นพื้นที่ทางเดินเอาไว้รองรับสำหรับผู้สูงอายุที่อยากจะมาเดินบริหารออกกำลังกายในน้ำก็สามารถไปใช้งานตรงนั้นได้ครับขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับจะมีอีกสองฟังก์ชันด้วยกันนะครับโดยฟังก์ชันแรกเนี่ยก็จะเป็นห้อง co-working space อย่างที่ผมบอกไปว่าห้องนี้จะไปเชื่อมต่อกับพื้นที่ห้องล็อบบี้ที่เป็น double space นั่นเองนะครับส่วนอีกห้องหนึ่งจะอยู่ตรงข้ามกันครับห้องนี้คือห้องฟิตเนสออกกำลังกายคุณผู้ชม คอนเซปต์ของห้องเนี่ยจะมีความคล้ายกับห้องล็อบบี้ก็คือจะเป็นห้องผืนผ้าที่ยื่นออกมา แต่ว่าผนังรอบด้านสามฝั่งเนี่ยจะเป็นผนังกระจกหรือว่าช่องแสงทั้งหมดเลยนะฮะซึ่งทำให้ลูกบ้านเวลามาใช้งานเนี่ยสามารถรับวิวได้ สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเลยนะครับแล้วก็เห็นวิวของสวนหย่อมกับสระว่ายน้ำได้ด้วย โดยขนาดของห้องนี้นะครับลูกบ้านสามารถมาใช้งานพร้อมๆกันได้ประมาณ เก้าถึงสิบ ท่านครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของการเลือกหมู่บ้านหรือว่าโครงการจัดสรรนะครับ และแต่ละโครงการมีมาให้มากน้อยไม่เท่ากันด้วย ก็คือเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยคุณผู้ชม ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยทางแสนสิริถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆที่อยากจะให้กับลูกบ้านนะครับเขาเลยจัดเต็มมาให้ค่อนข้างหลายส่วนเลยนะฮะเริ่มจากส่วนแรกที่เราเห็นก่อนก็คือบริเวณซุ้มประตูทางเข้าด้านหน้านะฮะเขาจะมีการใส่เป็น double gate นะครับหรือว่าประตูการกั้นสองชั้นนั่นเองนะครับประตูชั้นแรกจะเป็นรั้วไม้กั้นกระดกสองฝั่งแยกเลนรถสำหรับลูกบ้านและ visitor ส่วนประตูชั้นที่สองนะครับจะเป็นรั้วเหล็กรางเลื่อนอัตโนมัติ ทั้งสองระบบนี้นะฮะจะถูกเปิดใช้งานพร้อมๆกันเลยครับซึ่งสำหรับลูกบ้านนะครับก็จะใช้เป็นระบบการเข้าออกแบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี หรือว่าสัญญาณบลูทูธระยะไกลคล้ายๆกับทางด่วน Easy Pass เลยครับแต่สำหรับ visitor ที่จะมาเข้าออกภายในโครงการเนี่ยจะเป็นระบบ วี เอ็ม เอส ครับต้องมีการบันทึกบัตรประชาชน รวมถึงมีการบันทึกป้ายทะเบียนรถสำหรับผู้ที่เข้ามาในโครงการด้วยครับถัดมาก็คือเรื่องของพี่เจ้าหน้าที่รปภคุณผู้ชมพี่เจ้าหน้าที่รปภของโครงการนี้นะครับจะต้องถูกส่งไปอบรมเพื่อให้ได้มาตรฐานของทางแสนสิริก่อนที่จะมาประจำการที่โครงการนี้ด้วยและจากที่ผมไปสอบถามมาแล้วนะฮะทุกๆสองชั่วโมงในเวลากลางวันแบบนี้นะครับเขาจะมีการส่งพี่เจ้าหน้าที่รปภเนี่ยออกไปตรวจตามตามซอยตามบ้านต่างๆภายในโครงการแต่ว่าในตอนกลางคืนนะครับรอบเนี่ยจะถี่ขึ้นพี่รปภเนี่ยก็จะออกไปตรวจตาทุกๆหนึ่งชั่วโมงนั่นเองครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับรั้วรอบๆโครงการเนี่ยยังออกแบบมาให้ค่อนข้างสูงด้วยก็คือเป็นรั้วคอนกรีตทึบที่สูงประมาณสามเมตรครับและอีกสิ่งหนึ่งที่เขาใส่มาให้แบบจัดเต็มนะฮะในโครงการนี้ก็คือกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมภายในโครงการนี้มีกล้องวงจรปิดมากถึง สี่สิบเก้า จุดด้วยกันนะครับเริ่มตั้งแต่บริเวณซุ้มทางเข้าออกด้านหน้าโครงการส่วนของถนนภายในโครงการนะครับแล้วก็โซนพื้นที่ส่วนกลางจุดต่างๆจะมีการติดตั้งเอาไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับส่วนของกล้องวงจรปิดเนี่ยจะมีการใส่โปรแกรมการวิเคราะห์การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติเข้าไปด้วยนะครับไม่เพียงแต่พื้นที่ส่วนกลางเท่านั้นคุณผู้ชมภายในตัวบ้านเนี่ยก็ยังมีการใส่กล้องวงจรปิดหลักๆมาให้อีกหนึ่งจุดด้วยกันนะฮะก็คือบริเวณที่จอดรถนะครับ กล้องวงจรปิดตัวนี้จะแตกต่างจากตัวพื้นที่ส่วนกลางนิดหนึ่งนะฮะเขาจะมีความสามารถเนี่ยก็คือมองเห็นในเวลากลางคืนได้นะฮะแล้วก็จะมีตัวตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ด้วยแต่ว่าการเคลื่อนไหวตรงนี้ถ้าเราเปิดการใช้งานตัวกล้องเนี่ยจะมีการส่งสัญญาณไปแจ้งเตือนในมือถือของทางฝั่งเจ้าของบ้านนั่นเองครับและในตัวบ้านนะครับยังมีการใส่ระบบอื่นๆมาให้นะฮะไม่ว่าจะเป็น digital door lock นะครับระบบ Magnetic Sensor ทางชั้นหนึ่งกับชั้นสองเลยครับแล้วก็จะมีส่วนของ motion sensor ที่สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวภายในบ้านมาให้อีกสองจุดเรียกว่าให้มาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยครับ
โครงการนี้นะครับเขาจะตั้งอยู่บนผืนที่ดินที่ค่อนข้างใหญ่นะครับทำให้ต้องมีการแบ่งเฟสในการขายนะครับซึ่งเฟสปัจจุบันที่เขาเปิดขายอยู่เนี่ยคุณผู้ชมจะอยู่ถัดเข้ามาด้านในไกลจากซุ้มประตูทางเข้าสักนิดนึงนะครับแต่ว่าข้อดีที่จะได้มาเลยก็คือเรื่องของความเป็นส่วนตัวครับเพราะว่าโซนนี้ก็จะรถไม่พลุกพล่านนะครับรวมถึงการออกแบบผังเนี่ยเขาจะออกแบบให้ในแต่ละซอยเนี่ยมีเพื่อนบ้านอยู่เพียง สองถึงสี่ หลังเท่านั้นครับแล้วก็ทุกหลังนะครับจะเป็นบ้านแปลงริมทั้งหมดเลยนะครับนั่นหมายความว่าเราจะมีผืนที่ดินที่อยู่ติดกับเพื่อนบ้านแค่ฝั่งเดียวโอกาสที่จะรบกวนกันเนี่ยก็จะน้อยลงแล้วก็โซนนี้นะครับจะมีบางแปลงที่ได้ผืนที่ดินขนาดใหญ่ด้วยก็จะได้บ้านที่มีพื้นที่สวนรอบบ้านที่เยอะขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับเขายังมีการพัฒนาบ้านแบบใหม่ขึ้นมาครับที่จะเหมาะกับคนที่อยากได้พื้นที่ฝ้าเพดานสูงหรือว่า double volume ภายในบ้านนะครับ
ครับผม
โดยพื้นที่ที่เขาออกแบบมาตรงนี้จะมีฝ้าเพดานสูงอยู่ที่ ห้าจุดห้า เมตรนะครับ
อ่า
ปกติพื้นที่แบบนี้พี่ปั้นเรามักจะเจอเขาวางอยู่ตำแหน่งฝั่งหน้าบ้าน
อ่าใช่
ให้ดูเป็นหน้าเป็นตาดูโอโถงเอาไว้ต้อนรับแขกนะครับแต่สำหรับบ้านโครงการนี้เนี่ยเขาเลือกที่จะวางพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ติดกับพื้นที่สวนด้านหลังบ้านให้ดูเชื่อมโยงกันเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ทางโครงการเขามองว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการมาอยู่ร่วมกันของคนในบ้าน
อืม ใช่แล้ว อืม ครับ
ก็จะได้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นเขาก็ผลักให้มาอยู่ทางฝั่งด้านหลังบ้านแล้วก็ประตูฝั่งด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นประตูกระจกบานใหญ่ๆแล้วเป็นบานเฟียมด้วย
อืม ครับ
ข้อดีของบานเฟียมคือเวลาเราเปิดประตูเนี่ยจะเปิดได้กว้างจะได้สามารถเชื่อมโยงกับพื้นที่สวนหลังบ้านได้มากขึ้นนะครับซึ่งสวนหลังบ้านตรงนี้นะครับบางแปลงเนี่ยก็จะกว้างประมาณสองเมตรตามกฎหมายแต่ว่าบางแปลงที่ผืนที่ดินใหญ่หน่อยเนี่ยเขาก็จะได้พื้นที่สวนหลังบ้านที่ใหญ่ขึ้นก็อาจจะปลูกต้นไม้จัดสวนได้เต็มที่มากขึ้นหรือบางคนอาจจะทำเป็นเฉลียงนั่งเล่นหลังบ้านเพิ่มเติมก็ได้
อืม ครับ ครับ อ่า ครับ อืม อ่าเป็นบ่อปลาด้านหลังบ้านก็ได้
อ่าใช่ครับแล้วก็สวนตรงนี้เองนะครับก็จะไปอยู่ติดกับพื้นที่สวนหลังบ้านของบ้านหลังถัดไปคือบ้านตัวอย่างเนี่ยเราอาจจะยังเห็นไม่ชัดหรอกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ปั้นพื้นที่ตรงเนี้ยมันจะเกิดเป็นพื้นที่ว่างระหว่างบ้านทั้งสองหลังที่เขาปลูกต้นไม้ทั้งคู่เลยนะครับในความเป็นจริงก็จะมีความโปร่งโล่งแล้วก็ร่มรื่นมากขึ้นด้วยครับ
อืม อืม ครับ ครับซึ่งบ้านแบบใหม่หลังเนี้ยที่เราพามาดูนะฮะมีชื่อว่า
อืม
Abyss คุณผู้ชม
ครับ
Abyss เนี่ยเป็นบ้านหน้ากว้างนะเขายังคงคอนเซ็ปต์ที่อยากให้ตัวแสงธรรมชาติเนี่ยส่องผ่านมายังกลางบ้านให้ได้มากที่สุดนะครับบ้าน
อืม
Abyss จะสร้างอยู่บนที่ดินเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดสิบสี่ ตารางวาเป็นต้นไปนะครับพื้นที่ใช้สอย
ครับ
สองร้อยเก้าสิบเก้า ตารางเมตร ฟังก์ชันก็คือ สี่ ห้องนอนนะครับ สี่ ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ แล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งห้องเมดด้วยนะฮะซึ่งพื้นที่ที่เราพามาดูตรงส่วนแรกเนี่ยก็คือหัวใจที่สำคัญอย่าง
อืม
Double Volume ทางโครงการก็เลยเลือกพื้นที่ตรงเนี้ยใส่มาเป็นฟังก์ชันโต๊ะรับประทานอาหารเพราะว่าเป็นฟังก์ชันที่หลายๆคนน่ะจะมาใช้ชีวิตร่วมกันบ่อยที่สุด
ใช่ ครับ อืม ใช่
ถ้าเรากินข้าวที่บ้านสามมื้อ เราก็ต้องมาเจอกันตรงนี้สามมื้อนั่นเอง
หรือแบบบางทีมานั่งทำการบ้านของลูกๆเงี้ยเขาก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้นะฮะ
อ่า ใช้ตรงนี้ได้ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะประมาณ หกถึงแปด ที่นั่ง แล้วแต่เราจัดวางนะฮะแต่ว่าส่วนที่ทางโครงการนะเตรียมมาให้ก็คือฝั่งด้านหลังของเกงตรงนี้
อืม ครับ
ตรงนี้เขาจะมีการ built-in ชุด pantry กับชุดเฟอร์นิเจอร์ชุดตู้ตรงนี้มาให้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่ส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้ามาให้
อืม
ชุด pantry ตรงนี้ก็จะมีหน้าที่คล้ายๆกับครัวฝรั่งเนาะ
อ่า
ทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยสามารถมาเตรียมอะไรง่ายๆได้ อย่างเช่น
ครับ
สลัดเตรียมเครื่องดื่มกาแฟ
อืม
มีซิงค์ล้างจานมาให้แล้วนะครับ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟที่โต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้นั่นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็พื้นที่ double volume ตรงนี้ เรายังสามารถมาเชื่อมต่อกับ พื้นที่นั่งเล่นขนาดใหญ่
อืม
อ่าซึ่งอันนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆ open plan นิดนึงเอง
ครับ
ก็คือพื้นที่เนี่ยเขาจะเชื่อมโยงกันมองเห็นกันง่าย
อืม
เดินมาใช้งานกันได้ง่ายๆนะครับ
ครับ
พื้นที่นั่งเล่นตรงนี้ใหญ่ขนาดที่ว่าผมว่าน่าจะจัดวางโซฟาเนี่ยได้ประมาณสัก หก ที่นั่งได้นะฮะอันนี้แล้วแต่เจ้าของบ้านเลือกไซส์โซฟาจัดวางได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็จะเห็นว่าพื้นที่รอบๆ living area แห่งนี้นะฮะเขาจะเป็นช่องแสงทั้งหมดเลย และยังคงสามารถเดินออกไปเชื่อมโยงกับสวนหลังบ้านอย่างที่เก้งเล่าได้ด้วย
อืม
แล้วก็ช่องแสงเนี่ยหลักๆของบ้านเนี่ยก็จะมีบางส่วนที่ใส่เป็น breeze panel มาให้ breeze panel เนี่ยก็คือช่องระบายอากาศแบบที่สมาชิกในบ้านเนี่ยสามารถไปเปิดปิด manual ได้กรณีที่เราไม่อยู่บ้านนานๆเนี่ยนะฮะก็สามารถให้อากาศใหม่ๆเนี่ยถ่ายเทเข้ามาในตัวบ้านของเราได้ด้วยนะครับ
อืม ครับและติดกันกับพื้นที่นั่งเล่นรับแขกตรงนี้ครับจะมีห้องนอนที่ชั้นหนึ่งอยู่ด้วยอยู่ทางด้านนี้ครับพี่ปั้นทางด้านนี้เลย
อืม พี่ยังหาไม่เจอเลย ฮะ ไหนครับ
เราต้องใช้เอ่อเขาเรียกว่าทริคนิดนึงครับ
ยังไงฮะ
นี่ฮะดันเข้าไปครับปั๊บ
อ้าวนี่มัน
นี่ นี่คือห้องลับ
อโลโฮโมล่า
จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นไอเดียพี่ปั้นคือพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เดินเข้ามาได้เลยนะแต่อันนี้ไอเดียของบ้านตัวอย่างคือเขาเหมือนกับว่า
อืม ครับ อ่า
อยากจะซ่อนพื้นที่ตรงนี้นิดนึงให้ดูเรียบร้อยเพราะว่าบางทีเรามีเพื่อนๆมาหามีแขกไปใครมาอาจจะไม่ได้อยากให้เขารู้ไงว่าตรงนี้มีห้องนอนอยู่นะอ่าแล้วก็ทำแบบนี้เพิ่มขึ้นมาได้นะครับ
อืม ครับผม
แล้วพอเข้ามาด้านในเนี่ยนะครับตรงนี้จะมีห้องน้ำห้องหนึ่งภายในห้องน้ำห้องนี้เขาจะมีโถสุขภัณฑ์ที่เป็นระบบอัตโนมัติติดตั้งไว้ให้ด้วยเวลาใช้ก็จะได้สะดวกขึ้นนะครับ
อืม ครับ อ่า
แล้วก็จะมีส่วนอาบน้ำด้วยพี่ปั้นเพราะว่าเนี่ยจะเป็นห้องน้ำสำหรับห้องนอนที่ชั้นหนึ่งที่มาใช้อาบน้ำแต่งตัวได้นะครับ
อืม อ๋อ ครับผม
ตรงนี้ก็จะมีประตูอีกบานหนึ่งเป็นประตูบานทึบก็จะได้ความส่วนตัวอยู่แล้วพอเปิดเข้ามาครับนี่ก็จะเป็นพื้นที่ห้องนอนที่ชั้นหนึ่งนะครับอย่างแรกขอพูดวัสดุนิดนึงคือพื้นเนี่ยเขาจะใช้เป็นพื้น
อืม ห้องนอน อืม
absorption floor หรือว่าพื้นลดแรงกระแทกนะครับก็จะเหมาะกับการทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้เผื่อว่าเกิดอุบัติเหตุมีการหกล้มต่างๆเนี่ยนะครับจะลดโอกาสการบาดเจ็บรุนแรงได้นะครับ
อ่า อืม ครับ
ภายในห้องนี้ขนาดเตียงที่เหมาะสมเนี่ยผมว่าประมาณห้าฟุตแบบนี้กำลังดีจะเห็นว่ามีพื้นที่รอบๆเตียงให้เดินได้แล้วก็ยังสามารถบิ้วเป็นตู้เสื้อผ้าฝั่งนี้
อืม อืม
ฝั่งปลายเตียงจริงๆถ้าชอบดูทีวีปลายเตียงอาจจะวางเป็นชั้นวางของเก็บของแล้วก็
อืม
วางทีวีนอนดูปลายเตียงได้นะครับแล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งเลยคือห้องนี้จะมีช่องแสงที่เป็นประตูครับอยู่ฝั่งหน้าบ้านประตูบานนี้สามารถเปิดแล้วก็เชื่อมโยงไปยังเฉลียงฝั่งหน้าบ้านได้ในความเป็นจริงนะเราอาจจะปลูกต้นไม้ที่เป็นพุ่มสูงๆหน่อยนะครับจะได้ทำให้ห้องนี้ได้บรรยากาศความร่มรื่นด้วยแล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นด้วยครับ
ครับ อืม อืม ครับ แล้วถ้าเราเดินมาที่อีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับจะมีพื้นที่ส่วนโถงทางเดินตรงนี้คุณผู้ชมพื้นที่ตรงนี้นะฮะเขาจะมีฝั่งหนึ่งที่มีการเว้าเข้าไปนะครับบ้านตัวอย่างทำให้ดูเป็นไอเดียเอาไว้สำหรับทำเป็นชั้นวางรองเท้าก็ได้หรือว่าเป็นตู้เก็บของเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามกันก็จะมีอีกบานหนึ่งนะครับ เป็นบานคู่ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของห้องเก็บของขนาดใหญ่ที่อยู่ใต้บันไดนั่นเองนะฮะ แล้วก็ด้านหลังของผมนะฮะจะเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันหลักของบ้านหลังนี้ ก็คือพื้นที่ห้องครัวไทยนั่นเองคุณผู้ชม ก่อนที่จะเข้าไปดูในครัวไทยผมอยากให้ดูในส่วนของงานพื้นก่อนนะครับ บ้านหลังนี้ที่ชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะใส่วัสดุพื้นที่เป็นพื้นแกรนิโต้ลายหินธรรมชาติขนาดใหญ่มาให้ แล้วก็พื้นตรงนี้ยังต่อเนื่องมาในส่วนของครัวไทยด้วยนะครับ แล้วก็ห้องครัวไทยแห่งนี้นะฮะสิ่งที่เขาเน้นและความสำคัญมากๆ ก็คือเรื่องของช่องแสง โดยตั้งแต่ในส่วนของประตูบานหลักเนี่ยที่เป็นบานสวิงบานปิดก็จะเป็นกระจกด้วย รวมไปถึงทั้งฝั่งด้านหน้าบ้าน แล้วก็ด้านข้างยังใส่ช่องแสงมาให้นะครับทำให้ห้องครัวไทยแห่งนี้มีความสว่างแล้วก็โปร่งโล่งด้วย แล้วก็นอกจากนี้ห้องครัวไทยก็เรียกว่า ขนาดค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับ ขนาดใหญ่ประมาณผมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่คุณลูกมาช่วยกันทำอาหารได้ มีพื้นที่ที่กว้างเพียงพอนะครับ และที่คุณผู้ชมเห็นอย่างนี้ก็คือครัวไทยที่ทางโครงการเตรียมไว้ให้หมดเลย ยกเว้นอย่างเดียวคือแค่ตู้เย็นเท่านั้นนะครับ เราจะได้พวก backsplash ติดผนังที่เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ชุดตู้แขวนผนังด้านบน หน้าบานชุดตู้ด้านล่างเก็บของได้จุใจไปเลยนะฮะ แล้วก็ฝั่งตรงกลางตรงนี้ ทางโครงการก็ใส่ตัวที่ดูดอากาศมาให้ด้วย รวมไปถึงเตา เตามีไม่ให้ห้าหัวด้วยกันคุณผู้ชม โดยสี่เตาเนี่ยจะเป็นเตาแก๊ส แล้วตำแหน่งตรงกลางเนี่ยจะเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองครับ ส่วนของตัววัสดุ top ครัวนะฮะเขาจะให้มาเป็นหินแกรนิตสีดำแบบนี้นะฮะ ก็จะได้ในเรื่องของความแข็งแรงนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหลังของผมเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของซิงค์ล้างจาน เขาให้มาเป็นซิงค์คู่เลยนะฮะ ก็สามารถมีพื้นที่ล้างได้มากหน่อยนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะฮะเขาออกแบบให้เราสามารถวางตำแหน่งเครื่องซักผ้าเนี่ยภายในห้องครัวตรงนี้ได้ เพราะว่ามีการเดินระบบท่อน้ำดีน้ำทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าสำหรับบ้านไหนเนี่ยมีเมดมาอยู่ด้วยคุณผู้ชม ห้องครัวไทยแห่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทำงานหลักอีกส่วนหนึ่งของเขา ที่สามารถมาทำอาหารให้กับเจ้าของบ้านได้นะครับ ก็เลยมีการออกแบบให้ว่าถ้าเราออกจากโซนครัวไป หลักๆเนี่ยจะเป็นโซนนิ่งของ maid เกือบทั้งหมดเลย จะมีตัวซิงค์มาให้จุดหนึ่งที่สามารถทำงานซักล้างเล็กๆน้อยๆได้ แล้วก็ยังเดินไปเชื่อมต่อกับพื้นที่ของโซน maid ที่มีทั้งห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำด้วยครับ
ตำแหน่งบันไดของบ้านหลังนี้นะครับเขาจะอยู่พื้นที่เดียวกับ Double Space ตรงนี้เลย ก็จะได้บรรยากาศของความโปร่งโล่งนะครับ มีการทำราวกันตกแบบนี้เอาไว้ให้ โครงสร้างของบันไดเนี่ยนะครับจะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ซึ่งข้อดีก็คือเวลาเราเดินขึ้นเดินลงนะคุณผู้ชมจะสัมผัสได้ถึงความแข็งแรงแล้วก็ความแน่นเท้าของเรานะครับ พื้นผิวด้านบนนะตรงลูกนอนเนี่ยจะเป็นไม้สำเร็จรูป รวมถึงบริเวณของผนังด้านนี้นะฮะเขาจะมีการติดไฟเพิ่มมาให้ด้วยคุณผู้ชม เป็นไฟส่องทางเดินบริเวณบันไดที่เราสามารถจะกดสวิตช์เปิดปิดได้ อย่างวันไหนมืดๆหน่อยหรือว่าช่วงหัวค่ำอะไรแบบนี้ เราก็เปิดทิ้งเอาไว้นะครับ เวลาเดินขึ้นลงจะได้มีความสว่างมากขึ้น เพิ่มความปลอดภัยได้มากขึ้นนะครับ ขึ้นมาที่ชั้นสองครับ วัสดุในการปูพื้นที่ชั้นสองนี่จะเปลี่ยนไป จากชั้นหนึ่งเนี่ยที่เป็นกระเบื้องแกรนิโตลายหินอ่อนนะครับ พอขึ้นมาชั้นสองเขาจะเปลี่ยนเป็นพื้น Engineering Wood ซึ่งพื้นผิวด้านบนของไม้ชนิดนี้เนี่ยก็คือจะเป็นไม้จริงนะครับ ไม้ที่เขาเลือกใช้ก็คือไม้โอ๊คครับ สีสันและลวดลายเนี่ยเราก็จะได้แบบบ้านตัวอย่างแบบนี้เลยครับ
ครับผมแล้วก็ที่ชั้นสองนะฮะก็จะมีฟังก์ชันก็คือ
อืม
สาม ห้องนอนนะครับแล้วก็
อืม
หนึ่ง พื้นที่อเนกประสงค์ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นั่นเองคุณผู้ชม
ครับผม
พื้นที่อเนกประสงค์ตรงเนี้ยสามารถ connect เชื่อมต่อกับตัว Double Space ที่ชั้นล่างได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นมุมที่เขาตกแต่งเป็นให้ดูเป็นไอเดีย
อืม ครับ
พื้นที่ตรงนี้อันนี้ทำเป็นมุมปรุงน้ำหอมส่วนตัวของเจ้าของบ้าน
อ๋อเครื่องหอม อืม
อ่าแต่ว่าอันนี้เราสามารถคุยกันได้ว่าเราอยากจะให้มันเป็นอะไร
อืม
ยกตัวอย่างว่าถ้าเก้งเป็น character เจ้าของบ้านที่มีแขกหรือว่าเพื่อนๆมาหาบ่อย พื้นที่ตรงนี้เราอาจจะปรับเปลี่ยนเป็น living ที่สองก็ได้
อืม
เพราะว่า living จุดแรกของบ้านหลังนี้ที่อยู่ชั้นหนึ่งนะ เวลาคุณพ่อคุณแม่มีเพื่อนมา ก็ให้เขาไปคุยตรงนั้น
อืม
ส่วนลูกๆเนี่ยก็สามารถมานั่งโซฟาดูทีวีที่ตรงนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็ living area แห่งนี้ยังมีฟังก์ชันระเบียงภายนอกอยู่ด้วยนะฮะ
ครับผม
ตัวระเบียงเนี่ยอาจจะไม่ได้ลึกมากนะ ก็ประมาณสัก หกสิบ เซน แต่ว่าจะได้ในเรื่องของความยาวเป็นพิเศษหน่อยนะฮะ
ครับ
ก็พอออกไปสูดอากาศภายนอกได้
อืม
หรือว่าปลูกกระถางต้นไม้เพิ่มเติมก็ได้
ใช่
แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรามองขึ้นไปด้านบนเนี่ย เราจะเห็นว่าตรงส่วนชายคาเนี่ยเขาจะมีการยาวออกไปเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งจะช่วยกรองในเรื่องของแสงธรรมชาติเนี่ยไม่ให้ส่องผ่านมาตรงพื้นที่เนี้ยเยอะจนเกินไป และยังสามารถกันพวกละอองฝนได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ
อืม
ที่ชั้นบนเนี่ยจะมี สาม ห้องนอนใช่ไหมคุณผู้ชม ฝั่งหนึ่งจะเป็น master bedroom ของคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งนี้เก้ง
อืม
อันนี้จะเป็นห้องนอนของลูกๆทั้งสอง ตำแหน่งตรงนี้นะฮะจะเป็นด้านหน้าของห้องนอนลูกๆทั้งสองนะครับ ซึ่งก็จะมีพื้นที่ที่เขาว้าวเข้าไปด้วยนะฮะ
อืม
เราจะบิวเป็นแบบบ้านตัวอย่างก็ได้ คือเป็นพื้นที่เก็บของ อาจจะเป็นพื้นที่เก็บผ้าขนหนูกระดาษชำระนะฮะหรือว่าวางตู้เย็นก็ได้นะเก้ง
อืม ครับ อืม อ่า
อยากจะกินน้ำเย็นตอนกลางคืนก็ไม่ต้องเดินลงไปที่ครัวด้านล่าง
ครับ
ก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ ขนาดของห้องนอนลูกๆทั้งสองเนี่ยใกล้ๆเคียงกัน แตกต่างกันนิดหน่อยเท่านั้น แต่ว่าห้องนอนเนี่ยเดี๋ยวพามาดูห้องหนึ่งแล้วกัน
อ่ะ
ขนาดของเขาเนี่ยก็จะเรียกว่าเราสามารถวางเตียง queen size มาตรฐานได้นะ
ครับ
แล้วก็จะพื้นที่ส่วนอื่นๆ เราก็จะมีมุมโต๊ะทำการบ้านของลูกๆ มีพื้นที่ดูทีวีปลายเตียง
อืม
มีโซนที่ทำเป็นตู้เสื้อผ้าได้แล้วก็ยังมีฟังก์ชันห้องน้ำในตัวด้วยนะฮะ
ครับ
แต่สำหรับบ้านตัวอย่างนะครับ อีกห้องนอนหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใช้ห้องนอนเนี่ยเป็นห้องนอนลูกนะฮะเขาก็ทำให้ดูเป็นไอเดียว่าเป็นอีกหนึ่งห้องทำงาน
อืม
หรือว่าห้องพักผ่อนส่วนตัวของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ครับ
ครับ ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งครับ จะเป็นตำแหน่งของห้อง Master Bedroom นะครับเราจะเห็นว่าขนาดของห้องนี้ใหญ่มากเลยนะ
ครับผม ใหญ่มากครับ
เออพี่ปั้นวิ่งเล่นได้รอบหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมคือถึงแม้ว่าเราจะวางเตียง
ครับผม
King Size หก
อ่ะ
ฟุตเอาไว้กลางห้องเนี่ย เราเห็นว่ามีพื้นที่รอบๆเตียงโดยเฉพาะปลายเตียงตรงนี้เหลือเยอะเลย
อืม
ให้เราสามารถวางโซฟาตรงปลายเตียงสำหรับนั่งดูทีวีหรือดูซีรีส์ได้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็คอนเซปต์ของการออกแบบห้องนอนทุกห้องสำหรับบ้าน type นี้นะ
อ่ะ
เขาจะตั้งใจให้ทุกห้องนอนเนี่ยไม่มีระเบียงเลยนะครับเพื่อที่จะได้พื้นที่ใช้สอยภายในห้องได้มากที่สุดนะครับ
อืม ครับ
อย่างข้างเตียงตรงเนี้ยที่ปั้นยืนอยู่เนี่ยยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะ
อืม โอ้กว้างนะเมตรหนึ่งได้
อ่าเราจะวางเป็นโต๊ะหัวเตียงที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้เอาไว้เก็บของมีค่าของเราก็ได้หรือว่าบางครอบครัวนะเขามีลูกเล็กๆอยู่อยากจะนอนกับลูกแล้วอยากขยับขยายเตียงเป็นแบบ
ครับ
custom made อ่ะเขาอาจจะใช้เป็นเตียง
อ่า
เจ็ด ฟุตหรือ แปด ฟุต ก็วางในพื้นที่ตรงนี้ได้เพราะว่าระยะตรงหัวเตียงเนี่ยกว้างพออยู่แล้วนะครับ
ครับ
ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้จะเป็นพื้นที่ walk-in closet บ้างนะครับ
อืม
ผนังผืนนี้คุณผู้ชม โครงการเขาจะบิวมาให้แบบนี้เลยนะครับกั้นเอาไว้ให้แล้ว
อ่า
แล้วก็จะเว้นช่องว่างตรงนี้ให้เดินเข้ามาได้
อืม
พื้นที่ walk-in closet เนี่ยนะครับอยากให้เข้ามาดูนิดหนึ่งนี่ก็ได้พื้นที่ที่ใหญ่เช่นเดียวกัน
ครับ
คือใหญ่พอให้เราสามารถแบ่งสองฝั่งการใช้งานได้เลย ฝั่งหนึ่งบิวเป็นตู้เสื้อผ้าของคุณผู้ชาย มีโต๊ะเครื่องแป้งแยกของตัวเอง
ครับ อืม
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้เป็นของคุณผู้หญิงได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่บิวตู้จะเยอะขึ้นอ่าเหมาะกับเสื้อผ้าเยอะๆ
อ่า
แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งของตัวเองแยกออกมาได้อีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับ
ส่วนพื้นที่กลางห้องตรงนี้ก็ยังเหลือพอให้เราทำเป็น
อืม
island เผื่อเก็บ accessory ต่างๆได้ครับ
ครับผม แล้วก็ตำแหน่งของพื้นที่แต่งตัวตรงเนี้ยเขาจะอยู่ด้านหน้ากับห้องน้ำนั่นเองนะครับเราไปดูห้องน้ำสักนิดหนึ่งเก้ง
อืม ครับ
ในห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงผืนผ้าหน้ากว้างนะฮะ
ครับ
ก็ฟังก์ชันหลักๆอาจจะมีอยู่สี่ส่วนด้วยกันนะครับ
อืม
อย่างเช่นอ่างล้างหน้าตรงนี้ อ่างตรงนี้จะเป็นอ่างขนาดใหญ่เลยนะครับ จะเป็นไปสั่งหล่อขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าจะเป็นก๊อกเดี่ยวนะ
ครับ
แล้วก็ด้านล่างอ่างเนี่ยก็จะมีพื้นที่เก็บของช่องต่างๆไว้ให้นะครับ ผนังด้านหลังเนี่ยใส่กระจกเงาบานใหญ่ไว้ให้เช็คความเรียบร้อยนะครับ ส่วนอันที่สองก็จะเป็นตำแหน่งของอ่างอาบน้ำตัวบ้านหลังนี้จะให้เป็นอ่างแบบลอยตัวนะฮะ
อืม
แล้วก็ตำแหน่งของอ่างเนี่ยจะอยู่ใกล้กับช่องแสง แต่ว่าส่วนของช่องแสงหรือว่ากระจกเนี่ยจะมีการพ่นฝ้าเพื่อความเป็นส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว ฟังก์ชันที่สามก็คือโถสุขภัณฑ์ที่อยู่ด้านหลังเก้งอันนี้จะเป็นระบบอัตโนมัติของ
ครับ
Kohler นะฮะ
อืม
แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายก็คือพื้นที่อาบน้ำนั่นเองนะครับ เขาจะมีการกั้นกระจกฉากกั้นอาบน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในพื้นที่อาบน้ำเนี่ยก็จะมีทั้งแทง shower มี rain shower มีการซ้อรอบผนังตรงนี้นะครับ เอาไว้สำหรับวางอุปกรณ์อาบน้ำต่างๆนะฮะ แล้วก็มีพื้นที่นั่งอาบมาให้ด้วยคุณผู้ชม เอาไว้สำหรับขัดเนื้อขัดตัวหรือว่าขัดเท้าเนี่ยค่อนข้างง่ายสะดวกหน่อยนะครับ แล้วก็ด้วยตำแหน่งของห้องน้ำห้องเนี่ยเขาจะอยู่ที่มุมบ้านพอดี ทำให้เขามีส่วนของช่องแสงหรือว่าช่องเปิดเนี่ยสองตำแหน่งด้วยกันนะครับ เวลาที่เราใช้งานห้องน้ำเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถเปิดระบายอากาศให้ลมเนี่ยโฟลว์ถ่ายเทระบายความชื้นได้ดีด้วยครับ
แล้วเราก็ดูแบบบ้านใหม่กันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ type นั้นเนี่ยจะเป็นแบบ สี่ ห้องนอนนะแต่ว่าถ้าใครอยากที่จะได้พื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้นเป็นแบบ
ครับผม
ห้า ห้องนอนนะครับ
อืม
โครงการนี้เขาจะมีบ้านตัวอย่างอีก type หนึ่งให้ดูด้วย ชื่อว่า Ample นะครับลักษณะก็คือเป็นบ้านเดี่ยว
ครับ
สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอย สาม ร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร จัดออกมาเป็น ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ จอดรถได้ สาม คันนะครับ ก็คือบ้านหลังนี้นั่นเองนะครับ
อ่า
การใช้สอยของบ้านหลังนี้ตอนที่เราเปิดประตูเข้ามาเนี่ย พื้นที่แรกเนี่ยเราจะเจอกับ foyer ด้านหน้าก่อน
อืม
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนใส่รองเท้าถอดรองเท้าภายในบ้านครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาฝนตกจะได้ไม่ต้องกลัวโดนฝนนะครับ แล้วก็จะมีผนังด้านข้างที่เราสามารถจะบิ้วเป็นตู้เก็บรองเท้าได้เลยนะครับ ถัดเข้ามาภายในเนี่ยนะครับเขาจะแยกพื้นที่ใช้สอยกันระหว่างส่วนรับแขกกับส่วนกินข้าวนะครับทำให้เวลาสมาชิกในบ้านกินข้าวกันอยู่เนี่ยจะได้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น แล้วก็ติดติดกันนะครับจะมี pantry เตรียมอาหาร แล้วก็ island ที่โครงการเนี่ยเขาจะทำเอาไว้ให้เลยอยู่บริเวณด้านหน้าของครัวไทย แต่ว่าหน้าตาของ island กับ pantry ของบ้านมาตรฐานเนี่ยก็จะแตกต่างกับบ้านตัวอย่างนะครับ
นอกจากนี้นะครับที่ชั้นหนึ่งของบ้านแบบนี้นะฮะจะมีอีกสองห้องนอนให้สามารถใช้งานได้ด้วยครับโดยจะมีห้องหนึ่งนะครับที่ออกแบบมาสำหรับรองรับผู้สูงอายุอยู่อาศัยโดยเฉพาะเลยครับทั้งการใช้พื้นลดแรงกระแทกระยะความกว้างของส่วนประตูแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยจะไม่มีระดับพื้นที่ต่างกันเลยนะครับส่วนอีกห้องหนึ่งอาจจะจัดเป็นห้องอเนกประสงค์สำหรับพักผ่อนหรือว่าจัดเป็นห้องทำงานก็ได้ครับ ขยับขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับตรงกลางบ้านยังคงมี Family Area ขนาดใหญ่อยู่ที่เป็นอีกจุดศูนย์รวมก่อนแยกย้ายไปเข้าห้องนอนได้นะครับแล้วก็ยังมีฟังก์ชันระเบียงภายนอกที่ได้ขนาดใหญ่ขึ้นด้วยครับข้างๆกันจะมีอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์นะครับที่เราสามารถทำเป็นห้องทำงานห้องออกกำลังกายส่วนตัวหรือว่าห้องพระก็ได้ครับส่วนของห้องนอนลูกๆทั้งสองนะฮะจะอยู่ฝั่งด้านหลังบ้านยังคงเป็นห้องนอนไซส์ใหญ่มีห้องน้ำในตัวครับและสุดท้ายก็คือห้อง Master Bedroom นะครับที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษไปเลยครับมีฟังก์ชันระเบียงภายนอกให้ใช้งานอยู่สองจุดด้วยกันโดยหลักๆเนี่ยจะไปเน้นที่ระเบียงด้านข้างบ้านที่จะมีความเป็นส่วนตัวมากกว่าครับแล้วก็มีการกั้นพื้นที่การแต่งตัวมาให้ด้านในห้องน้ำค่อนข้างกว้างครับได้อ่างล้างหน้าแบบ His and Her สามารถใช้งานพร้อมกันได้แล้วก็ตัวอ่างอาบน้ำจะเป็นแบบฝังพื้นที่มาให้เลยครับ แล้ววันนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอขอบคุณทางแสนสิริด้วยนะครับที่ให้พวกเราเข้ามาเจาะลึกจุดเด่นที่น่าสนใจเกี่ยวกับโครงการเศรษฐสิริ พหล-วัชรพลแห่งนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ทางเว็บไซต์
ครับ
think of living dot com ครับ
ครับและถ้าใครนะครับไม่อยากพลาดจุดเด่นในโครงการแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube รวมถึงฝากติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้
อืม
The Sneak แอบย่องส่องอสังหาก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ